มาใหม่อีกคันค่ะลูกค้า Yaris 5ประตู 1.2 Entry สีแดงเดิมโรงงานนะคะ ปี 2021 ค่ะลูกค้า ใครตามหาเก๋ง 5 ประตูนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ปี 2021 นะคะ คันนี้ประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์ได้ออกได้ทุกอาชีพนะคะฐานเงินเดือน 10,000 ก็สามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวตามมาชมรอบรถกันเลยค่ะลูกค้าสำหรับนะคะ กระจังหน้าสีดำนะคะ ตัดกับสีแดงทำให้รถโดดเด่นนะคะ สีเดิมนะคะ ลูกค้า มาดูหน้าร้านจริงบอกเลยว่าสีสวยกว่าในกล้องอีกนะคะ 379,000 บาทค่ะลูกค้านี่เลย สภาพสวยเดิมโรงงานรถนะคะ ล้างสปาให้เช็คเบื้องต้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ 10,000 กิโลค่ะลูกค้ายางสภาพพร้อมใช้งานนะคะ ใครสนใจรถคันนี้สามารถขอข้อมูลเพิ่มเติม ขอรูปรถได้นะคะ ลูกค้าไล่ให้ดูรอบคันกันก่อนนะคะนี่เลย สีไม่แดงไม่มีแรงขับนะคะ ลูกค้า ออกได้ทุกอาชีพออกได้ทุกจังหวัดนะคะ ใครอยากได้รถคันนี้นะคะปรึกษาเข้ามาได้เลยค่ะลูกค้าเก๋ง5ประตูนะคะ ประหยัดน้ำมันสุดๆนะคะ23 กิโลลิตรกันเลยทีเดียวนะคะเรียกได้ว่าน้องๆนะคะ นักศึกษาจบใหม่เงินเดือน10,000ก็สามารถออกรถได้นะคะ ไปทำงานเดินทางใกล้ๆสะดวกสบายนะคะ ลูกค้าตอบโจทย์นะคะ ประหยัดน้ำมันสุดๆ ผ่อนไม่แพงด้วยนะคะฟรีดาวน์ก็ผ่อนถูกๆนะคะ ลูกค้าผ่อน 6,000 กว่าบาทตลอดสัญญา น้องๆคนไหนที่อยากได้รถนะคะ ก็สามารถทักมาปรึกษาเอกสารเพิ่มเติมได้ ใครดูรถไม่เป็นนะคะ ก็ดูตามคลิปนี้ได้เลยนะคะ อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ รถของเรามีใบเซอร์รับประกันผลการตรวจรถให้นะคะ วิธีการดูรถเบื้องต้นนะคะ ตามเซลล์เอมาได้เลยค่ะลูกค้า ขอบประตูนะคะ จุดสำคัญสำคัญต่างๆนะคะ ก็สามารถดึงให้ดูได้เลยนะคะ หรือใครมีช่าง มีเพื่อนเป็นช่าง มีทีมงานเป็นช่างก็สามารถพาเข้ามาดูรถได้นะคะ ลูกค้า นี่นะคะ ขอบเม็ดอาร์คต่างๆนะคะ โรงงานประกบชิ้นส่วนหลังคาด้านบนกับแผ่นด้านในนะคะ เม็ดอาร์คตรงกันนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ ด้านในก็จะมาพร้อมกับเบาะผ้านะคะ นั่งสะดวกสบายไม่อมความร้อนนะคะ จอดตากแดดข้อดีของเบาะผ้า เป็นพวงมาลัย3ก้านนะคะ ถุงลมนิรภัยอยู่ตรงนี้1จุด สามารถนะคะ ปรับเพิ่มเสียงได้นะคะ ลูกค้ารับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะคะ คอนโซลกลางก็จะประมาณนี้เลยสำหรับยาริสนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ค่ะลูกค้า นี่นะคะ ไมล์ก็อยู่ที่นะคะ 97,000 นะคะ 760 กิโลเท่านั้นนะคะ ถือว่าใช้งานมาไม่เยอะนะคะ ลูกค้า ระบบแอร์นะคะ เราก็เช็คให้เรียบร้อยนะคะ นี่เครื่องหมายมอกยังมีครบ หัวน็อตแผงประตูเดิมๆ ไม่มีรอยขยับนะคะ ลูกค้า ใครตามหาสีแดงอยู่ให้เร็วให้ไวนะคะ นานๆจะเข้ามาสักคันหนึ่งนะคะ สีแบบนี้หายากนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะด้านหลังนะคะเม็ดอาร์คประกบชิ้นส่วนเดิมโรงงานค่ะ เม็ดอาร์ครูกลมนะคะ ไม่มีบิดเบี้ยว เบาะผ้าด้านหลังนะคะก็นี่เลยค่ะ นั่งได้4คนอยู่นะคะด้านหลังนะคะ นั่งได้เยอะนะคะลูกค้า ตัวเล็กๆนี่4คนสบายมากเลย ไล่มารอบคันนะคะ นี่ค่ะด้านหลังนะคะก็สามารถนะคะวาง สัมภาระได้เยอะนะคะไปซื้อกับข้าวก็สามารถซื้อถาดรองน้ำนะคะมารองรับเพิ่มได้นะคะ รุ่นนี้จะไม่มีล้อสแปร์นะคะเพราะว่าเป็นรุ่นใหม่แล้วนะคะใช้วิธีการปะอัตโนมัตินะคะแบบใช้กาวร้อนนะคะ เบาะตอนหลังพับเก็บได้ค่ะลูกค้า ฝาปิดด้านหลังหัวน็อตเดิมไม่มีรอยขยับนะคะ นี่เลยค่ะให้ดูความสวยนะคะตามขอบต่างๆเจ้าของเดิมดูแลรถดีนะคะ จะไม่มีคราบเหลืองนะคะแสดงว่ารถจอดในโรงจอดรถเรียบร้อยไม่ได้จอดใต้ต้นไม้หรือจอดทิ้งไว้นะคะ นี่นะคะสภาพรถโดยรวมรอบคัน น้ำมันก็เติมได้9195นะคะลูกค้า นี่นะคะฝั่งด้านซ้ายเม็ดอาร์คนะคะประกบชิ้นส่วนนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนค่ะของเรานะคะรับประกันหลังการขายตรวจเจอก็รับซื้อคืน 100% เต็มนะคะลูกค้าตรวจเจอพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะรับซื้อคืน 100% เต็มค่ะลูกค้า นี่นะคะ มีเพื่อนเป็นช่างมีทีมงานเป็นช่างพาเข้ามาดูรถได้นะคะลูกค้าไม่ว่ากันนะคะ ขอพิกัดได้โทรตรงที่เบอร์ 0945989256 นะคะนี่อันนี้ก็เป็นช่องนะคะเก็บของ หัวน็อตฝั่งด้านซ้ายนะคะเกลียวน็อตเดิมไม่มีรอยขยับค่ะลูกค้าออกได้ทุกอาชีพออกได้ทุกจังหวัดฐานเงินเดือน 10,000 ก็สามารถออกรถได้นะคะพนักงานบริษัทไม่มีประวัติก็สามารถนะคะกู้ได้เยอะค่ะลูกค้าหรือมีประวัติการผ่อนได้นะคะ2 เดือน 3 เดือนนะคะผ่อนโทรศัพท์ผ่อนมอเตอร์ไซค์ได้2 เดือน 3 เดือนนะคะของเรา รับจัดไฟแนนซ์นะคะสำหรับพนักงานบริษัทมีประวัติ2 เดือน 3 เดือนนะคะทักมาคุยรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ หรืออายุงานน้อยนะคะเพิ่งทำงานได้4 เดือน 5 เดือนนะคะเป็นพนักงานบริษัทก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันต่อเลยค่ะลูกค้าตามมาเลยค่ะพาไปชมห้องเครื่องรถปี 2021 ว่าจะสวยเดิมขนาดไหนมาเลยค่ะ มาเลยค่ะลูกค้ามาดูนะคะสำหรับนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ลูกค้าก็นี่เลยค่ะ ตัวคานนะคะ หัวน็อตที่อยู่ด้านในไม่มีรอยขยับนะคะ คานเดิมค่ะลูกค้า แก้มด้านซ้าย แก้มด้านขวานะคะ หัวน็อตหรือว่าเม็ดอาร์คจุดสำคัญสำคัญต่างๆ ก็เดิมๆโรงงานนะคะ หัวน็อตเกลียวไม่แตกนะคะ ไม่มีรอยขยับค่ะลูกค้าฝากระโปรงเดิมโรงงานนะคะ รุ่นนี้จะไม่มีแผ่นกันความร้อนนะคะลูกค้า ฝากระโปรงเดิมโรงงานนะคะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้า นี่เลยค่ะลูกค้า VVTi นะคะประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะคะสำหรับ Toyota นะคะ น้ำมันเครื่องถ่ายไปให้ 10,000 กิโลค่ะ แบตเตอรี่เช็คให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้า หัวน็อตจุดสำคัญสำคัญต่างๆของห้องเครื่องน้องเอซูมให้ดูได้ทุกจุดนะคะ เครื่องเดิมติดรถค่ะลูกค้านี่นะคะ ตัวใหญ่ ที่ยึดอยู่นะคะ ตัวเครื่องกับรถ ไม่มีรอยขยับเครื่องเดิมนะคะ รับประกันหลังการขาย รับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้นะคะ ออกรถกับเราไปแล้วไม่ต้องเป็นกังวลค่ะ มีรับประกันเครื่องยนต์เกียร์ให้นะคะตรวจเจอพลิกคว่ำน้ำท่วม รับซื้อคืน 100% เต็มค่ะลูกค้า สำหรับนะคะเงื่อนไขอายุ 20 ปีบริบูรณ์นะคะ ถึงจะออกรถได้ 20 จนถึง 66 นะคะ ซื้อรถได้ อายุงานน้อยก็ออกได้ มีประวัติการผ่อนไม่ถึงปีก็ออกได้นะคะ ฐานเงินเดือนเริ่มต้นที่ 10,000 บาทค่ะสำหรับลูกค้าออนไลน์นะคะ โทรตรงมาขอรายละเอียดเพิ่มเติมที่เบอร์ 094 598 9256 นะคะเซลเอเสรีไทยรถสวยค่ะ ขอรูปเพิ่มเติมเช็คเงินดาวน์ยอดผ่อนกันเข้ามาได้นะคะ ลูกค้า ถ้าโอเคก็ทำจองเข้าบัญชีบริษัทพันเดียวนะคะน้องเอไปจัดไฟแนนซ์ให้ฟรีถึงบ้านค่ะ ใครไม่สะดวกมาไม่ต้องกลัวนะคะ ไปจัดไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านค่ะลูกค้า ผ่านแล้วไม่สะดวกมารับรถนะคะ เราก็มีบริการส่งรถให้นะคะ ทุกจังหวัดยะลาปัตตานีนะคะ หาดใหญ่สงขลาภูเก็ตกระบี่นะคะ ของเราขายทุกพื้นที่นะคะ มี3สาขาทั่วประเทศ สาขากรุงเทพอยู่ที่หนองจอกมีนบุรีนะคะ สาขาสุราษฎร์ธานีมี2ที่ค่ะ คือสาขาสี่แยกตาปานกับสาขานี้นะคะ ที่น้องเอทำคลิปอยู่จะเป็นสาขาสนามบินนะคะ อยู่ใกล้สนามบินสุราษฎร์นะคะ แค่2กิโลนะคะ เลยมอตาปีเก่าเข้ามานะคะ เส้นนี้เลยค่ะ เส้นตัดใหม่เข้าเมืองนะคะ เส้นตัดใหม่เข้าเมืองสุราษฎร์เข้ามาแค่2กิโลนะคะ ใครมาไม่ถูกก็โทรปรึกษาเซลเอได้นะคะ 0945989256 ค่ะ ลูกค้าออกได้ทุกจังหวัดออกได้ทุกอาชีพ รับเหมาก่อสร้างพนักงานเงินเดือน รับเหมาแทงปาล์มอาชีพค้าขายนะคะ เอกสารง่ายๆไม่ยุ่งยากค่ะ ทักมาให้เซลเอดูให้ได้นะคะ อย่างค้าขายบางคนบอกว่า ขายของตลาดนัดนะคะ ออกไม่ได้ของเราออกได้นะคะ ขายของตลาดนัด ขายกับซาเล้งอะไรได้หมดเลยนะคะ ขอให้มีอาชีพจริงนะคะ ทักมาปรึกษาพูดคุยกันก่อนได้เลย โชว์รูมใหญ่ได้มาตรฐานค่ะลูกค้ามีรถให้เลือกเยอะนะคะ สำหรับยาริสเรามีให้เลือกทุกสีเลยค่ะ ตอนนี้นะคะยาริสมีทุกสีค่ะ สนใจสีไหนทักมาคุยทักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ 0945989256 นะคะน้องเอเสรีไทยรถสวยค่ะลูกค้า สำหรับนะคะ ข้าราชการเกษียณของเราก็ออกได้นะคะข้าราชการเกษียณบำนาญนะคะ เอกสารก็ขึ้นอยู่กับอาชีพผู้ซื้อเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับอาชีพผู้ซื้อนะคะ อาชีพนะคะ ถ้าเป็นชาวสวนใช้เอกสารสวนสำเนาโฉนดสปกสบ5นะคะ ได้หมดเลยค่ะลูกค้าเอกสารสวนนะคะ แล้วก็บัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นในส่วนของนะคะอาชีพ รับเหมาก่อสร้างใช้สัญญารับเหมานะคะ ลูกค้าใช้สัญญารับเหมา หรือว่านะคะใครไม่มีก็อาจจะใช้เอกสารอื่นได้นะคะ50ทวิอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะคะ หรือใครไม่มีสัญญารับเหมา ก็ใช้เป็นบิลก็ได้นะคะ ลูกค้าใช้เป็นบิลนะคะ บิลที่ซื้อของมาทำ รับเหมาก่อสร้างได้เลยนะคะ ลูกค้าออกง่ายออกได้ทุกอาชีพ เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ นักศึกษาจบใหม่เงินเดือน 10,000 ก็สามารถมาซื้อรถกับเซลล์เอได้นะคะ ไม่เข้าใจตรงไหนก็โทรมาได้ค่ะลูกค้า 0945989256 เซลล์เอเสรีไทยรถสวยจ้า